สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ Jackyfreestyle นะครับวันนี้ เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมารับลมที่บริเวณ อ่าวสัตหีบนะครับขอย้ำว่าตรงนี้คืออ่าวสัตหีบ ซึ่งอยู่ ก่อนถึง อ่าวดงตาลนะครับพ้นจากนี้ไป ทางด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทิศทางครับ พ้นจากนี้ไปก็คือฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นอ่าวดงตาลนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็จะเป็น ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าถ้าหากว่าเรามอง จากคลิปวิดีโอเห็นนะฮะ เข้าใจว่าน่าจะเห็นนะครับตรงแนวภูเขานู่นนะครับก็เป็นแนวของ เขตแสมสารนะครับ วันนี้ เรือประมงพื้นบ้านไม่ค่อยจอดกัน มาเที่ยวนี้มีสิ่งที่ผิดแผก แปลกออกไป ก็คือปกติจะมีร่มไม้อยู่นะครับไม้ใหญ่ตัวนี้ฮะไม้ใหญ่เนี่ยให้ร่มให้เงาน่าจะเป็นต้น หูกวางใหญ่มาก คราวนี้พอเอาต้นนี้ออกเนี่ยเราไม่เข้าใจว่าจุดนี้เขากำลังจะทำอะไร นะครับจุดนี้เขากำลังจะทำอะไร แต่ว่าร่มไม้ใหญ่ตรงนี้มันเป็นที่นั่งพักผ่อน แล้วก็เป็นที่รับลมของคนที่มาเที่ยวชายทะเลจุดนี้นะครับก็ถูกตัดไปแล้วครับ เหลืออีกต้นหนึ่งไม่ทราบว่าจะโดนอีกหรือไม่เมื่อไหร่ยังไงนะฮะต้นนู้นเพราะปกติแล้วตรงนี้จะมีคนที่มาจากต่างถิ่นหรือแม้แต่คนในท้องถิ่นนะครับที่เขาไม่มีจุดที่นั่งพักผ่อนเนี่ยเขาก็จะมานั่งรับลมที่จุดนี้ เพราะตรงจุดไม่โดนคลื่นแรงๆครับจึงทำให้ ลักษณะของท้อง ทะเลจุดนี้ นะครับมีชายหาด อยู่อย่างนี้อยู่นะครับไม่ถูกกัดเซาะทำลายเลย จุดนี้นะครับ จุดที่เรายืนอยู่นี่แหละก็คือจุดที่เขาเรียกว่าจุด เป็นชุมชนชาวประมงพื้นบ้านดั้งเดิมของสัตหีบ นะครับ เนี่ยเสียดายมากเลยครับ เสียดายมากเลยร่มเงาถูกตัดไปซะแล้วเหลืออีกทางนู้นอีกหย่อมหนึ่งนะครับ เหลือทางนู้นอีกหย่อมหนึ่งเนี่ยนะครับ เหลือทางนู้นอีกหย่อมหนึ่งก็ พ้นจากนี้ไปก็จะเป็นเขตของฐานทัพแล้ว นะครับมันก็เป็นเขต เขาเรียกเขตปิดใช่ไหมฮะเขตของหน่วยงานราชการคนก็ไม่สามารถที่จะเข้าไป ได้โดยสะดวกแล้วก็ต้องมีระเบียบวิธีการ ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับ น่าเสียดายครับน่าเสียดายเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งครับที่มีร่มของหูกวางต้นใหญ่ โน่นนะครับเหลืออีกต้นหนึ่งซ้ายมือทางด้านหน้าโน่น ไม่ทราบจะโดนเมื่อไหร่อีกหรือไม่เดี๋ยวเราไปคุยกับ คนที่ อยู่ในพื้นที่นิดหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปกันครับ จุดนี้ก็ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ชมกันเห็นไหมฮะ ร่องรอยตัดไม่นานนี้เองนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น นี่เหลืออีกต้นเดียว ต้นนั้นยังเล็กนะฮะ เล็กกว่าต้นที่ถูกตัด นี่ครับอันนี้นี่คือชุมชนประมงท้องถิ่นสัตหีบเห็นไหม เห็นก็ขึ้นป้ายไว้ สวัสดีครับป๋า ช่วงนี้ต้องขอกราบอภัยต่อเพื่อนๆและท่านผู้รับชมด้วยนะครับที่เราจำเป็นต้องปิดเสียงในคลิปนะครับเป็นการสนทนากันเพื่อสืบถามถึงที่มาที่ไปของการ ที่ต้นไม้นี้ถูกตัดนะครับเราก็ทราบอยู่ว่า ถูกตัดเพราะเหตุอะไรแล้วนะครับเราทำรายการเพื่อความบันเทิงไม่อยากให้เกิดผลกระทบ กระเทือน ใดๆนะครับต่อกันนะครับก็เลยขอผ่านไปเพียงแต่ว่าเราเสียดายต้นไม้ ร่มไม้ที่เขาให้ร่มให้เงานะครับเป็นที่นั่งพักพิงรับลมทะเลเย็นสบายมากๆเลยนะครับเสียดายมากๆเลยก็ขอไว้อาลัยกับพ่อหูกวางแม่หูกวางที่จากเราไปนะครับ ดูดิครับพอเราไม่มีร่มไม่มีเงาคนก็ทำงานกลางแดด แบบเนี้ย ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็ได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะ วันนี้น้ำลงครับ คนก็เดินกันไกลหน่อยเพราะเรือมันไปอยู่นู่น สะดวกแต่ว่าเดินไกลนิดนึง นะครับ อันนี้ก็คือร่องรอยนะฮะร่องรอยที่ตัดเนี่ยก็ประมาณสัก3 เดือนได้ นะครับ ด้านหน้านู้นก็เป็นเกาะพระนะครับ วันนี้จะได้ไปทานกาแฟอเมซอนหรือเปล่าเดี๋ยวดูเหตุการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะช่วงนี้เรา ระบบสุขภาพเราหมอก็ไม่ค่อยแนะนำให้เราทานกาแฟแต่จริงๆก็อยากทานกาแฟมากๆเลย นะครับอันนี้ก็มาพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ ว่ามันมีจุดรับลม ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับ วันนี้เราคาดหวังไว้มากเลยว่าเราจะได้มาอยู่ใต้ต้นไม้นี้แล้วก็อาจจะไลฟ์สดใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับเพราะว่ามันเงียบหน่อยแล้วก็ร่มมันใหญ่ด้วย เราก็ผิดหวัง นะครับ ผิดหวังกับการกระทำแบบนี้มากๆเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับ เพียงแต่ว่า คลิปนี้เราต้องการที่จะให้เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่มาพบมาเห็นได้รู้จักกับจุดที่นั่งพักผ่อนอีกจุดหนึ่งของสัตหีบ นะครับที่มีร่มมีเงามีลมทะเลพัดเย็นๆ แต่ว่าวันนี้ บรรยากาศมันเริ่มไม่ค่อยเย็นแล้ว <laughs> นะครับบรรยากาศมันเริ่มไม่ค่อยเย็นแล้วด้วยเหตุผลกลใดก็ ไม่อยากจะพูดถึงนะครับเดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนกัน ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรายการของเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อทางรายการของเรามีตอนใหม่ๆออกสู่ระบบของ YouTube นะครับ และอย่าลืมกดไลค์หรือแชร์คลิปเมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าสมควรนะครับและแต่ท่านจะเมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้ตลอดไปครับเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆทุกครอบครัวทุกท่านนะครับสวัสดีครับ